ไหนใครชอบไปทำงานที่ร้านกาแฟบ้างคะ ขอเสียงหน่อยค่ะ ต้นเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบไปทำงานร้านกาแฟมากเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะมาหาเหตุผลกันนะคะ ว่าทำไมเนี่ยคนถึงชอบไปนั่งทำงานที่ร้านกาแฟกันจัง ร้านกาแฟหรือว่าคาเฟ่เนี่ยแทบจะกลายเป็นออฟฟิศหลังที่2คนทำงานอย่างเราๆแล้วนะ เรียกได้ว่าช่วงที่คาเฟ่หรือว่าร้านกาแฟเกิดขึ้นใหม่ๆเยอะๆเนี่ยก็มาจากพฤติกรรมของเราเนี่ยแหละที่เริ่มออกไปทำงานตามข้างนอกมากขึ้น ไม่ทำงานที่ออฟฟิศขอ work from home ที่บ้านแต่ก็ยังไป work ทำงานที่ร้านกาแฟหรือว่าคาเฟ่ ดังนั้นเนี่ยมันต้องมีเหตุผลอะไรอยู่ภายใต้สิ่งเหล่านี้หรือเปล่าที่ทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะไปนั่งทำงานที่ร้านกาแฟมากกว่านั่งทำงานที่บ้านของเราเอง อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เราเนี่ยอยากไปนั่งทำงานที่ร้านกาแฟกัน วันนี้เนี่ยต้นก็เลยจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ เหตุผลข้อแรกเลยนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้ก็คือว่าที่ร้านกาแฟเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่า white noise ค่ะ white noise เนี่ยก็คือว่าเสียงรอบๆนะไม่ว่าจะเป็นพวกเสียงของคนเดิน เสียงพลิกหน้ากระดาษ เสียงคนกาแฟ เสียงเพลงที่คลอเบาๆ เสียงทั้งหมดนี้เป็นการผสมผสานกันจนเรียกว่าเป็น white noise เนาะก็คือเสียงที่ดังไม่เกิน 70 เดซิเบล เป็นระดับเสียงที่ทำให้เราเนี่ยยังมีสมาธิแล้วก็สามารถเกิดความคิดสร้างสรรค์ได้ง่าย ซึ่งมันก็มีการศึกษาการวิจัยเนาะของมหาวิทยาลัย University of British Columbia เนี่ยเขาบอกว่าเขาได้มีการวิจัยกับกลุ่มนักศึกษาเนี่ยแล้วเขาก็พบว่าพอนักศึกษาอยู่ในห้องที่มีเสียงดังประมาณ 70 เดซิเบลเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็มีสมาธิมากๆเลยนะคะกับการทำงานต่างๆ ดังนั้นเนี่ยมันก็ได้มีการพิสูจน์แล้วนะว่า white noise เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เราเนี่ยมีสมาธิแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานได้มากขึ้น นอกจากเรื่องของเสียง white noise ที่เราพูดกันไปแล้วเนาะก็มาถึงเรื่องของกลิ่น กลิ่นในร้านกาแฟนี่ก็ใช่ย่อยนะจะบอกให้ เพราะว่ากลิ่นในร้านกาแฟเนี่ยเขาบอกว่ากลิ่นของเมล็ดกาแฟที่เขาคั่วเนี่ยก็สามารถส่งผลกับการผ่อนคลายในสมองของเราได้เหมือนกัน และเมล็ดกาแฟแต่ละชนิดแต่ละสายพันธุ์เนี่ยกลิ่นของมันก็จะแตกต่างกันถูกไหมคะ หลายๆคนก็จะมีกลิ่นที่ชอบนะเวลาไปตามร้านกาแฟอะไรแบบเนี้ยกลิ่นของเมล็ดกาแฟต่างๆ เหล่านี้ก็จะส่งผลกับเราที่แตกต่างกันออกไป บางอันเนี่ยส่งผลให้เราผ่อนคลาย บางอันเนี่ยส่งผลให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามีความโฟกัสกับงานมากขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปส่งผลกับคลื่นสมองนะคะ ตามที่เขาได้วิจัยกันไว้ นอกจากเรื่องของกลิ่นเรื่องของเสียงแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องของบรรยากาศอื่นๆอีก ไปร้านกาแฟต้องเจอสิ่งที่เรียกว่าดนตรีแล้วก็เพลงที่เปิดในร้านแน่นอน ซึ่งเพลงต่างๆที่เปิดในร้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงอะคูสติกหรือว่าเป็นเพลงแบบแนวแบบ music box อะไรเงี้ยนะถ้าเราเคยสังเกตเวลาเราเข้าไปฟังเพลง ซึ่งเพลงเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนั่นแหละ จากที่ต้นพูดมาเราจะมี focus keyword คำหนึ่งเนาะที่ต้นจะพูดบ่อยๆ ก็คือคำว่าผ่อนคลายเนาะ ส่วนใหญ่ในร้านกาแฟเนี่ยก็เลยมักจะมีบรรยากาศที่ช่วยให้คนที่เข้าไปทำงานหรือเข้าไปนั่งเนี่ยเกิดความรู้สึกผ่อนคลายนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเพลงส่วนใหญ่ที่เปิดในร้านเนี่ยจะเป็นเพลงที่เป็นคลอเบาๆ ถ้าเกิดว่าเพลงมันมาเร้าให้เรารู้สึกว่าต้องสนุกไปกับมัน หรือว่ารู้สึกว่าต้องร้องตามเนี่ยเราก็จะไม่มีสมาธิในการทำงานแล้วนั่นเอง อีกเหตุผลหนึ่งค่ะที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดไม่ถึง หรืออาจจะรู้ตัว แต่ว่าอาจจะไม่ได้นึกถึงมากก็คือเรื่องของผู้คนที่อยู่ในร้านกาแฟค่ะ เพราะว่าในร้านกาแฟส่วนใหญ่เนี่ยช่วงนี้ก็จะมีแต่คนไปนั่งทำงาน นั่งติวข้อสอบอ่านหนังสือ ดังนั้นเนี่ยคนที่ไปทำงานในร้านกาแฟส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยมีความโฟกัสกับงานที่ทำเขารู้สึกว่าคนรอบๆข้างเขาอ่ะก็มีบรรยากาศแบบเดียวกันก็คือบรรยากาศของคนทำงานคนที่มาเติมความรู้คนที่มาอ่านหนังสือแบบนี้เป็นต้นดังนั้นคนที่อยู่ในร้านก็ส่งผลกับตัวเราที่ไปนั่งทำงานด้วยเหมือนกัน และอีกเหตุผลหนึ่งนะคะก็คือว่าสถานที่ที่เปลี่ยนแล้วก็แตกต่างกันออกไปเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยทำงานได้ง่ายแล้วก็สนุกกับมันมากยิ่งขึ้น เขาบอกว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เราไม่อยากทำงานที่บ้านหรือว่าไม่ชอบทำงานที่บ้านกับที่ออฟฟิศเนี่ยก็เพราะว่าเราเนี่ยอยู่บ้านเป็นประจำอยู่ออฟฟิศเป็นประจำบางคนเนี่ยไม่ได้โฟกัสกับงานหรือว่าไม่มี productivity มากพอเนี่ยเพราะว่าอยู่กับสถานที่เดิมๆเป็นเวลานานๆทำให้เบื่อแล้วก็คิดงานไม่ค่อยออกแต่ในขณะเดียวกันร้านกาแฟหรือว่าคาเฟ่หรือว่า co-working space เนี่ยมันมีหลายที่เนาะแล้วมันก็เกิดขึ้นเยอะมากทั้งในกรุงเทพแล้วก็ในต่างจังหวัดดังนั้นเนี่ยพอเราได้เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้เห็นความแตกต่างของแต่ละร้านและแต่ละร้านเนี่ยก็จะให้บรรยากาศที่แตกต่างกันออกไปด้วยนะคะแถมการดีไซน์หรือว่าลักษณะของร้านเนี่ยบางอย่างก็เอื้อประโยชน์กับการทำงานของเรามากๆด้วยดังนั้นทั้งหมดนี้เนี่ยก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเนี่ยเราถึงชอบไปนั่งทำงานร้านกาแฟต้นเล่ามายาวมากเดี๋ยวต้นจะสรุปเป็นข้อสั้นๆให้ฟังแล้วกันนะคะว่าเหตุผลที่เราเนี่ยชอบไปนั่งร้านกาแฟเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างอันดับแรกเลยนะก็คือเรื่องของ white noise ที่ต้นบอกไปนะว่าเป็นเสียงที่ทำให้เราเนี่ยมีสมาธิแล้วก็เกิดความสร้างสรรค์ในการทำงานอันที่2เนี่ยก็คือกลิ่นของกาแฟที่แตกต่างกันเนี่ยจะช่วยส่งผลกับคลื่นสมองที่ทำให้เราเนี่ยเกิดความรู้สึกผ่อนคลายได้อันที่3ก็คือเพลงต่างๆที่เปิดในร้านเนี่ยที่มักจะเป็นเพลงพวกอะคูสติกหรือว่าเพลงบรรเลงต่างๆเนี่ยก็ช่วยให้เราเกิดความรู้สึกผ่อนคลายและก็โฟกัสกับงานได้มากขึ้นด้วยเหมือนกันแล้วก็ยังช่วยสร้างบรรยากาศรอบๆของเราให้รู้สึกสบายแล้วก็ไม่เครียดจนเกินไปด้วยเรื่องที่4ก็คือเรื่องของผู้คนในร้านกาแฟเนาะที่จะเป็นบรรยากาศทำให้เรารู้สึกว่าจะต้องทำงานหรือว่ารู้สึกถึงการมีคู่แข่งหรือว่าคนที่ทำอะไรเหมือนๆกับเราอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกันทำงานเหมือนๆกันเนี่ยก็ช่วยกระตุ้นให้เราเนี่ยอยากทำงานมากยิ่งขึ้นและข้อสุดท้ายก็คือร้านสถานที่ของร้านกาแฟที่แตกต่างกันออกไปนั่นเอง อย่างที่บอกนะว่าร้านกาแฟที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะส่งผลกับบรรยากาศและก็ความรู้สึก feeling เนี่ยที่มันแตกต่างกันเหมือนๆกันด้วยดังนั้นเนี่ยนี่จะเป็นเหตุผลทั้ง5ข้อว่าทำไมเนี่ยเราถึงชอบไปนั่งร้านกาแฟมากกว่านั่งที่บ้านของตัวเองค่ะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่กำลังคิดว่าอยากจะ work from home ก็อย่าลืมใช้สิทธิ์ work from home แล้วก็ไปลองนั่งตามคาเฟ่ร้านกาแฟแล้วก็สังเกตเหตุผลเหล่านี้ดูนะว่าจริงไหมและใครฟังจบแล้วเนี่ยมีร้านกาแฟหรือว่าคาเฟ่แนะนำอยากจะชวนเพื่อนๆไปนั่งทำงานด้วยกันในช่วงเวลานี้หรือว่าช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็มาแชร์กันได้นะคะหรือว่าจะมาแนะนำร้านตัวเองก็ได้นะเปิดกว้างเลยเผื่อต้นแล้วก็คนที่ได้มาฟังมาอ่านหรือว่ามาตามดูเนี่ยจะได้ไปลองนั่งทำงานในสถานที่เหล่านั้นดูนะคะฝากติดตามต้นรักแล้วก็ Future Trends นะคะได้ที่ Facebook แล้วก็ YouTube Channel นะคะฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะมีเรื่องราวไหนอยากให้ต้นเล่าให้ฟังก็สามารถมาคอมเมนต์กันไว้ได้เลยเรื่องเก่าๆที่คอมเมนต์กันไว้ต้นไม่ลืมแน่นอนนะคะเดี๋ยวต้นจะมาเล่าให้ฟังแน่นอน แล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย